สิมาอยู่พี่
โดยคิดฮอดทางพี่
อื
ให้
ม
อยู่
ตอนที่แรกนะน้องแดงยังคิดบ่ทันเพราะว่าตอนใจอย่างห้า
แม่นแบบมันวุ่นวายกันหั้นน่ะ
อืม มันเลยแบบว่า ตัดสินใจปุบปับกันเมื่อการนั้น นี่แหละเนาะพี่น้องไอ้ทางน้องแดงก็ตัดสินใจ ผิดในน้อยนึงเพราะว่าใช่อันนั้นเนาะน้องแดงเนาะ
โดย
อืมก็ตอนนี้มันก็ เหมือนเดิมแต่มันก็คือว่าแหละจิตใจน้องเพิ่นก็
โดย
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาว และก็ฝั่งไทยเนาะ แล้วก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือ มาหาน้องแดงคือเก่าไม่นี่มื้อนี้พี่น้องอะไรมื้อนี้ก็ว่างเนาะมีโอกาสเข้ามา ลิ้นมาหัวมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจาก ทางน้องเพิ่นกลับมาอยู่บ้าน โนนยางเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาถึง บ้านช่องของ แม่จรที่ว่าน้องแดงมาพักอาศัยอยู่นำพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากน้องแดงได้มาก็หลายวันแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้มาอยู่ที่บ้านโนนยางบ้านเกิดบ้านเก่าเพิ่นพี่น้องเนาะ เป็นจังใดมีความรู้สึกจังใดคืบหน้าไปทางใดพี่น้องเนาะเรื่องว่า เพิ่น คิดสิมาอยู่พี่ จริงแท้บ่หรือว่าจังใดเนาะ เอฟ ซี ก็หลายๆคนถามถึงอยู่พี่น้องเนาะถามว่า น้องแดงสิกลับมาอยู่พี่ลีบ่หรือว่าจังใดเพิ่นก็ได้ถามมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เฮาก็สิมา ถามน้องเพิ่นอีกทีนึงพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นสิกลับมาอยู่จริงหรือบ่จริงเฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเฮาก็ต้องถามเพิ่นอีกทีนึงเนาะอยากสิได้ฮู้ก็ จักสิได้คำตอบจากน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะทางหมอจอยก็ สิมาถามย้ำน้องเพิ่นอีกทีนึงเนาะหรือว่าจังใดก็เป็นกำลังใจให้แน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยาก ที่ต้นสงสารน้องแดงก็สอนมาได้คือกันพ่อแม่พี่น้องหรือสิเป็นหยังก็แล้วแต่เนาะเพิ่นก็ลูกกำพร้ากำพร้อยนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ จากพุ่นกับบินมาพี่จากพี่กับบินมาพุ่นนะเที่ยวไปที่อันจัก เนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปสอบถามแล้วก็ไปโอ้ลมกันกันเลยพี่น้องเนาะ หลังจากน้องแดงกลับมาอยู่บ้านโนนยางแล้วเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องปะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่แหละเนาะมาหาทางน้องแดง อืมสบายด
สีบายดีเด้อบ่บอย
น้องแดงโอ้ หลังจากมาหาน้องแดงมานี่ในได้กินข้าวกินน้ำหรือว่าน้องแดง
แล้วเก็บตังกระปุ้น
กินกับตำกระปุ้นเอามาได้ใช้กระปุ้น
แบบแม่เฒ่าไปไปตลาดแบบเพิ่นไปซื้อแม่
อื
ผู้เขี้ยวเพิ่นหั้นแหละ
ม อืมตลาดใช้
ตลาดชะนู
ตลาดชนูบ่โอ้คิดว่าตลาดแถวบ้าน พี่น้องเลยเนาะ วันนี้ก็ได้มาพ่อน้องแดง นี่แหละก็อยู่ที่บ้าน แม่จอนพี่น้องเลยเนาะ ทางน้องแดงก็ได้ เป็นได้ได บ่ได้ไปบะเฮือนบ่วันนี้
บ่แบบตอนไปอะตอนแรกเพิ่นแหละอยากสิไป
อะไรยังสิไป
โดยตอนตอนนี้บ่ได้ไปตอนแรก
อืม อืม
ไปไปเก็บขี้เหงื่อแม่ไปแล้วไปเก็บขี้เหงื่ออิหยังขี้หยังหั้นนะสิตอบนะ
เมื่อวานนี่ไปบ่ อืมตอกแล้วว่าสังกะสีที่มันพังมันเพ
ยังยังบ่ได้ตอบ
อืม ไปกับผู้ใดย่างไปบ่
ไปกับบ่าวเทกับแม่
เมื่อวานนี่ฮะบ่
แม่นตอนสาม
อืม อืมบ่เท่บ่ได้มาบ่มื้อนี้นะ
ยังบ่เห็นลาวลาวว่าเลาโทรมาลาวว่าเลาสิออกมาล่ะ
อ๋อ ก็ว่าเราสิออกมาอยู่แต่ว่ายัง
โดย
ยังบ่เห็นเนาะ
โดยยังบ่เห็นหน้าเลา
หรือว่าเรายังบ่นอนบ่ตื่นอยู่จัก
<laughs>
เพราะว่าเราลิ้นบุญอยู่จักเมื่อคืนบุญบ้านเรา
คุณหยัง
บุญแจกได้ยินว่าเสียงตู้เมื่อคืน
โอ้ก็บ่ได้ยินปานใดว่ะ
เพราะว่าเขาปินหน้าลงเพิ่นเลยบ่ได้ยิน
โดย
อืม นี่แหละทางน้องแดงเพิ่นก็ได้เนาะมาอยู่ เป็นมีความรู้สึกในได้มาอยู่นำแม่จอน
ก็ดีใจ
ดีใจ อืม เป็นไงตัดสินใจสิมาอยู่พี่บ่หรือว่าจังใด
แม่นตัดสินใจว่าสิมาอยู่พี้บ่เมืออีก
อยู่เมื่ออีก
อยู่พี้เลย
คือถามแล้วว่าอาน้าบ่าวเอาอาเจ้านะทาง
เพิ่นเฮาว่าถ้าสมมุติว่าผู้ใหญ่สิมาเฮ็ดเรือนให้เราแหละ เราสิเราสิอยู่พี้เลยเด้อเพิ่นว่ายกย้ายมาเพิ่นว่า
บ่เป็นหยังไว้ทีหลังก็ได้เดี๋ยวง่ายมันบ่ยากดอก
แม่นเราบอกเพิ่นแล้ว
อืม
แต่เรายังบ่ได้บอกเพิ่นคักปานใด
อืมต้องถามเพิ่นนำหยังที่นั่น
แม่นเพิ่นว่า วิทย์อัน วิทย์อิหยังนะ จักวิทย์หยังเราก็บ่รู้เดะ
วิทย์หยังน่ะ วิทย์ ตอนใดก็ได้ดอกง่ายมันอยู่ก่อนป้าไว้หัดก่อนบ่เป็นหยังหรอก
แม่น อืม
ขอเพียงแต่ว่าเออเจ้าตัดสินใจมาอยู่กับผู้แหละจนว่า มีผู้ใหญ่ผู้ใดเพิ่นอันนั้นเฮ็ดให้หยังว่ากันอีกทีนึงอันนั้นนะเพราะว่ามันก็
จ้ะ โดย โดย
เฮ็ดหยังก็มันใช้เงินทุกอย่างอะไรน้องแดงมันต้องเฮ็ดหยังมันก็ต้องใช้เงิน
จ้ะ
ถ้าว่าเฮาบ่มีเงินมันก็ยากอีกหลายสิ่งหลายอย่าง
เพิ่น เพิ่นอยากช่วยก็ช่วย
อืม
ก็อย่าเพิ่นดอก
อืม แหละไปเรื่อยๆนั่นแหละ
เราก็ เรือนส่ำนั้นเราก็หาเงินบ่ได้ดอกเราก็ได้
อื
เราก็เบิ่งในกระโตเรามันหาเงินบ่ได้ดอกเพื่อสิได้เงินมาบ่ได้บ่ได้
ม อื ม
ก็ว่าสิมาไปหาเงินเองหั้นแหละ
อืม
บ่ได้บ่ได้
อื นี่แหละทางน้องแดงเพิ่นก็ได้พี่น้องไว้เนาะ เพิ่นก็ว่าตัดสินใจว่าสิมาอยู่พี่
โดยคิดฮอดทางพี่
อื
ให้
ม
อยู่
ตอนที่แรกนะน้องแดงยังคิดบ่ทันเพราะว่าตอนใจอยากให้
แม่นแบบมันวุ่นวายกันหั้นน่ะ
อืม มันเลยแบบว่า ตัดสินใจปุบปับกันเมื่อการนั้น นี่แหละเนาะพี่น้องไอ้ทางน้องแดงก็ตัดสินใจ ผิดในน้อยนึงเพราะว่าใช่อันนั้นเนาะน้องแดงเนาะ
โดย
อืมกะตอนนี้มันกะเหมือนเดิมแต่มันกะคือว่าแหละจิตใจน้องเพิ่นกะแบบที่แรกก็อยากอยู่นี่อยู่แล้วแต่ว่าความใจอยากให้คือว่าแหละ
โดย แม่น แม่นแบบ มันแบบอันใดก็ อันใดก็แบบ
มันยากไปหมดเนาะ
แม่นมันยากพ่อก็ตายหาพ่อก็หาก็เสียใหม่ๆเนาะ
อืมไม่
คนแบบบ่มีพ่อบ่มีแม่ก็มีแต่อยากเมืออยากเมือเฮามันก็อยากเมืออยากเมือแหล้วเนาะ
อืม แม่นแบบว่าผู้ใหญ่ทั้งทางนี้ก็แบบว่าคือบ่าวร้อยเราก็เป็นคนที่ว่าใจฮ้อนแน่
แม่นแบบตัดสินใจบ่ได้หั้นนะ
อืมแบบว่าเราเราบ่ไปแต่ทางลาวบัดนี้เราแบบว่าทางน้องแดงนี่ก็เป็นคนที่ว่า
แม่น
เสียใจนะนะเสียแบบว่าเสียทั้งพ่อแล้วก็มาคิดว่า ให้หน้าตาก้าก็แบบนี้นะยัน เขาบ่ให้ก็อยากจะจังซี่นะมันเลย
แม่น แม่นแล้วก็มันวุ่นวายกันว่ามีแต่อยากเมือแล้วก็คายเมือหั้นนะดินแม่น่ะ
แม่น อืม
ของแม่หั้น
น้องแดงเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ดอกพี่น้องเนาะตอนนั้นก็คือว่าแหละก็คือว่าน้องเพิ่นก็คิดผิด
แม่น แม่น
เติบหนึง
โดย
ก็ ตอนนี้น้องเพิ่นก็อาจจะว่ามีอายุขึ้นมาแน่ก็เลยเริ่มจะคิดได้อืม
โดย แบบเราก็คิดได้หั้นนะแม่น
เริ่มจะคิดได้บัดนี้
ก็ขอโทษขอโทษขออภัยเด้อ เอฟ ซี มีอายาอันนั้นก็ได้ ขอโทษหลายๆก็บ่บ่ได้ตั้งใจหั้นนะ
แม่น แม่นทางน้องแดงก็บ่ได้ตั้งใจก็บ่มีผู้ใหญ่แบบว่า
โดย
ให้แบบ แบบว่าบ่มีแบบว่าพ่อแม่นะให้แบบว่าปลอบใจอย่างฉันอย่างซี้น้องเพิ่นน่ะผู้ใดเว้าทางใดก็
โดย
โอ้ยเอ็นไปทางนั้นทางนี้นะเพราะว่าน้องเพิ่นบ่มีจุดหมายปลายทางคิดว่า
แม่น
น้องเพิ่นบ่มีจุดหมายปลายทางคิดว่ามันสิแบบว่าอารันแน่น้อยนึง
แม่นแบบ โดยแบบสมองก็แบบอยากคิดแหน่บ่อยากคิดแหน่หั้นนะแบบมันวุ่นวายแล้วก็
อืมสมองเบลอไปเลยนะ
ก็เลยแบบอยากเมือหั้นนะ
แม่นแม่นแม่นคือคุมื้อนี่น้องเพิ่นก็ คิดได้ตัดสินใจได้ก็
แม่น บัดนี้ตัดสินใจแล้วก็โอ๊ยว่ะ
บ่เป็น
โอ๊ยคิดฮอดบ้านหั้นนะแบบคิดผู้เดียวหั้นนะ
อืมอืม
แบบนั่งผู้เดียวแล้วก็คิดผู้เดียวหั้นนะ
พ่อแม่ก็อยู่นี่เนาะ
โอ๊ยว่ะคิดฮอดบ้านเด้ว่ะ
ถึงว่าเพิ่นจะตาย
เคยอยู่กับแม่กับพ่อแล้ว
แม่น
แม่กับแม่กับพ่อก็เคยอั่นจากอั่นไปในหั้นหั้นนะ
อืมจากไปก็อยู่ในบ้านนี่เนาะก็เลยว่า
แม่นจากไปอยู่บ้านนี้ถ้าอยู่พุ่นน่ะเออเพราะว่า
อืม
เพิ่นจากไปหั้นน่ะ
อืมเพิ่น
อันนี้เพิ่นว่ามันจาก
จากอยู่
จากแบบ มาอยู่พี่หั้นนะ
แม่นแม่น
ก็เลยว่าสิอยู่พี่แล้วอะเอ้า
แม่น อดเอาก็ต้องพุ่นแหละใช้เวลาแน่น้อยนึง
โดย ก็บ่อดก็สิอยู่เลยหั้นนะ แบบให้มันลืมไปเรื่องราวมัน
อืม อืม เรื่องราวกัน
มาเริ่มต้นใหม่หั้นนะ
แม่นมาเริ่มต้นใหม่ให้น้องแดงมาเริ่มต้นใหม่ หาก อาจจะมีโอกาสอยู่ดอกเนาะทางน้องแดงนี่อาจจะมีโอกาสแต่ว่า
โดย
สิ ช้าหรือสิเร็วนี่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะต้องพังไปเรื่อยๆเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
ก็ แม่น แม่น
ต้อง เอฟ ซี เพิ่นก็สิให้โอกาสหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็สิให้โอกาสทางน้องเพิ่นอยู่ดอก
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ขอโทษขออภัยนำแหละเด้ว่าที่การตัดสินใจผิดพลาด
แม่น มันผิดพลาดไป
ที่ว่า ไปอยู่พุ่นหั้นนะบ่แม่นหยังเนาะอยู่พุ่นก็เพิ่นก็ดีอีกเพิ่นก็บ่ได้ว่าบ่ดี
โดย ดีคือกัน บ่แม่นเพิ่นบ่ร้ายเพิ่นก็ดีคือกัน
เนาะแต่ว่าน้องเพิ่นก็ ความใจร้อนหั้นนะ
แม่น
ตัดสินใจอย่างเมื่อปุ๊บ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 แบบว่าบ่พังไผหั้นแหละ
ปับหั้นนะ
อืมเพราะว่า
แบบบ่ฟังไผเลย มีแต่อยากเมืออยากเมือหั้น
อืม บัดน้องเพิ่นรู้สึก คิดได้แล้วก็ อย่างชั้นอย่างซี่ก็อืมก็อยากอยู่บ้านที่เจ้าของใหญ่ที่พ่อแม่เจ้าของได้เสียชีวิตจะอยู่บ้านนี้หั้นนะ
อยากอยู่เลย โดย โดย
น้องเพิ่นอาจสิคิดแบบนั้นก็มีเนาะต้องให้กำลังใจทางน้องเพิ่นอะไรพี่น้องจังใดก็
โดย โดย
อย่าโกรธอย่าโทษกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ นี่แหละ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจกันหลายอยู่ถามหาอยู่ว่าเออก็
โดย
น้องเพิ่นตัดสินใจดีเด้อบ่อย่างนั้นอย่างนี้มันก็ถามว่า
โดย
แม่นแท้บ่ว่าน้องเพิ่นสิมาอยู่แท้หรือว่าจังใดเพิ่นก็ถาม
โดยก็
ขอเพิ่นก็อยากมั่นใจคือกันเนาะ
โดย
เลยว่าเออ
ไปสมมุติว่าสมมุติ สมมุติซื่อซื่อเด้อ
อืม
สมมุติว่าแบบถ้าเพิ่นเฮ็ดเรือนให้แบบปึ๊บเมือหั้นน่ะเนาะ แบบว่า
อืม ก็บ่ได้คือว่าแหละหยังคือกันเนี่ยเอ้า
อืม
ยอมเพิ่นเห็นนั่นเออเพิ่นอยากอีต้นสงสารเจ้าน่ะเปลี่ยนใจโอ้ข้อยอยากข้อยบ่อยากอยู่บ้านนี้อ้าว
ข้อยอยากเมืออีกติ
เพิ่นก็บ่เชื่อเจ้าได้บาดนี้เจ้าคือแล้วแล้วบาดอันนี้เพิ่นนาเพิ่นเพิ่นก็ถามหลายคนเพิ่นก็น่าจะให้โอกาสเจ้าอยู่
แม่น
แต่ก็ต้องพังไปเรื่อยแหละ คนเฮาแป๊บเดียวอยากได้ลงมันก็บ่ได้แล้วหยังคือกันมันก็ต้องแบบ
แม่น เร็วปานนั้นเนาะ
ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้อง
เราก็สิอยู่เลยแหละ มันก็สิอยู่เลย
แม่นก็ต้องให้โอกาสกันอีกอย่างคือกันแหละ
โดย
ก็คือน้องแดงก็ให้โอกาสผู้ใหญ่ อะไรให้เพิ่นเบิ่งไกก่อน
โดย
ถึงจะหมดว่าเออเพิ่นตัดสินใจเฮ็ดนายบัดเจ้าบ่อยู่ก็คือเก่าอะนะมันก็มีค่า
แม่นไผสิอยู่เนาะ
เออ
มันปลวกขึ้นอิหยังขึ้นเนาะ
มันก็ อืมมันก็มีค่าส่ำเก่า
เอาเดือดเนาะ
เออเพิ่นงูมาเออเพิ่นยังว่าสิเออ สิเฮ็ดให้ได้จังซี่เฮ็ดบัดมื้อนึงได้มื้อนึงบัดน้องแดงตัดสินใจ โอ้เขาบ่อยากอยู่แล้วอยากเมือพุ่นอีกอ้าว
อยากเมือพู้นเด้อติ
มันบ่มีจุดหมายปลายทางเฮาเพิ่นก็บ่อยากช่วยเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ด
โดย
เพิ่นต้องพังเบิ่งก่อนเหตุและผลมันหยังคือกัน เบิ่งก่อนหยังคือกันว่าก่อนสิตัดสินใจก็ได้
แม่นตัดสินใจบ่ได้นี่แหล้ว
เพราะ อืม เจ้าก็พยายามตัดสินใจว่าเออคิดว่ามาสิมาสิมาอยู่พี่ก็ต้องแบบว่า ตัดสินใจว่าเออสิมาอยู่พี่ก็เลยเริ่มต้นใหม่ มาอยู่พี่จังใดก็อดเอา
โดย
สิทุกข์หรือสิลำบากก็อดเอา
โดย
คันตัดสินใจคันว่าคันตัดสินใจยังบ่ได้ว่าสิเมื่ออยู่พุ่นก็เมื่อ
เมื่อพุ่นก็เมือ โดย
เนาะมันก็ต้องคันว่าเจ้าจักหน่อยเว้ากับนี่ก็ อยากอยู่เว้ากับผู้นั้นอยากเมื่อมันก็คือว่าแล้ว มันก็บ่ได้
เราสิอยู่พู้นเลยจั่งใดเราก็ตัดสินใจว่าสิมาอยู่พู้นเลยหั้นนะ
อืม
แบบพ่ออิหยังก็เสียอยู่พี้หั้นนะ
อืม อืมแล้วแต่เจ้าคันเจ้าตัดสินใจว่าสิมาอยู่พี่เลยก็
มา
มาเพิ่นก็
แบบไปเยี่ยมเอาหั้นนะนั่นก็ได้
อืมขณะนั้นก็ไปเยี่ยมเมื่อเยี่ยมเมื่อหยังก็มาเยี่ยมญาติพี่น้องพุ่นกับพี่น้องพี่กับพี่น้องคือกันเพิ่นก็ให้
แม่นก็มื้อเยี่ยมแล้วก็มาเนาะ
อืม เพิ่นก็อันนั้นได้
บ่แท้แล้วพระมา ไผก็ได้
อยู่ อืม เพิ่นก็ให้โอกาสอยู่ดอกเห็นว่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญก็ได้เออ นี่แหละ เฮ็ดหยังก็ ตัดสินใจผู้เดียวมันก็ยาก คือว่าแหละ
โดย
คือแบบนี้แหละเฮาตัดสินใจผู้เดียวเฮาตัดสินใจผู้ปั่นแล้วเฮาเมื่อผู้ปรับอะ อ้าวเฮายกย้ายเมื่อพุ่นเมื่อพี่ มันก็จะเจ้าตัดสินใจ ไปแล้วมันก็ ผู้ใหญ่เพิ่นก็คิดอีกแบบนึงเนาะ เพิ่นก็อยากเมื่อทีแรกเพิ่นก็อยากเฮ็ดให้เจ้าได้อยากให้เจ้ามีนี่แหล้ว เรือนเป็นของตัวเองแล้ว เป็นกับผ้ากับพลอยบ่มีพ่อบ่มีแม่
บัดบะบางเทื่อว่าโตบัดได้ครอบครัวเด้เนาะ
อืม
โตสิอยู่ไส
คือแบบนี้แหละอยู่พุ่นก็ อยู่ได้แต่ว่า เอฟ ซี ก็เพิ่นบ่ได้ไปถ่ายเพิ่นก็อยากลืมแหล้วเนาะ
แม่นเราก็อยากลืม
ให้น้องแดงตัดสินใจในเมื่อน้องแดงคิดว่าสิมาอยู่พี่ก็ตัดสินใจอยู่พี่
โดย
อืมแต่แต่เจ้า ไผสิตัดสินใจแทนเจ้าได้นอกจากตัวเจ้าคนเดียว
โดย
แล้วก็ จิตใจเจ้าอยู่ไสก็อยู่ คือว่าแล้วเจ้าอยู่ก็ให้มันเป็นที่เป็นทางเพิ่นก็ยังอีต้นสงสารหั่นนะ ยังคือกันนั่นแหละ คนหักก็มีคนชังก็มีอยู่ไสคือกัน
โดย
อยู่แบบนี้ก็สบายใจบ่น้องแดงหรือว่าจังได
แม่นก็สบายใจอยู่
อืมอยู่แบบนี้ก็
แบบไปนี่ไปนั่นก็ได้ไปได้อยู่ ไปนั่นก็ได้ไปไปพุ่นก็ได้ไปอยู่
อืม ก็
ออกงานออกหยังก็
แบบ เปิดหูเปิดตาแน่เนาะมันก็โล่งมันก็ติดถนนใหญ่แน่มันก็สบายหูสบายตาแน่เพราะว่า
แม่น
น้องแดงก็ใหญ่อยู่นี่ก็ จน เช้ากว่าปีเนาะน้องแดงเนาะอายุก็ได้
โดยอันตอนนี้ก็ยี่สิบปีบ่บ่ฮอดยี่สิบ
อ๋อเช้า
ได้สิบสาม สิบสี่น่ะมา
อ๋อเช้าก็
บ่ฮอด
มอดจะปีฉัน
ประมาณจักจักปีนะ
สิบสองว่ะ
เออเราก็ว่า ฮ้อน สามปีนี่แหละ
อืม
บ่รู้เดะ
นี่แหละน้องแดงก็ฟัง
เพิ่นก็หลงๆลืมๆ
แม่น ตัดสินใจอยู่พี่นอนอยู่นี่บ่ได้พันเห็นพ่อแม่บ่
บ่ บ่ได้เห็น บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อ
<laughs> ยันว่ากลับมาแล้วพันเห็นเพิ่นอย่างชั้นอย่างซี่
บ่แบบบ่ได้เห็นแบบแม่ก็นอนอยู่บ่อนอันใต้ตีนน่ะเด้
อืม ยันว่า
ย้านบางเทื่อเราเรอกลางคืนหั้นนะ เราก็เคยเรอได้
ยันว่าเจ้า แม่นแม่นยันว่าเจ้าพันเห็นพ่อจังมาอย่างชั้นอย่างซี่
บ่ บ่เห็น
สมอยเลย
โดย
อืม สมอยสมีน้องใดก็บ่ได้ฝันบ่ได้หยังพี่น้องเอ้ยเนาะ ครับบ่เคยฝันเห็นพ่อเห็นแม่ ก็คิดฮอดเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
อืม ทางน้องแดงนี่เพิ่นก็คิดฮอดอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อแม่ เกิด อยู่นี่ก็ใหญ่อยู่นี่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็สงสารน้องเพิ่นอยู่ดอก มานี่ก็ มาอยู่พี่ก็อยากอยากอยู่อิสระของตัวเองเนาะ
โดย แบบไปนี่ไปนั่นก็ได้ไปไกลหั้นนะ
ความ อื ม
แบบมันรั่วหยังหั้นนะ
ความสบายของตัวเอง
แม่นสบายอยู่
แบบนี้น้องเพิ่นก็อยากอยู่แบบ
อยู่พู้นก็สบายคือกันแบบไปนี่ไปหั้นก็ไปได้อยู่
อืม แต่ว่าแต่ว่าเจ้าน่ะตัดสินใจแล้วว่าสิมาอยู่ในอีหลีบัดนี้
แม่น โดย
อ๋อ
น้อยเรือนเราก็อย่ามัน คะแนนมัน
เรือนเฮาเอง
คะแนนเราได้อยู่น่ะนะ
อืมน้อยก็อย่ามันเรือนของตัวเฮาเนาะ แม่นแม่นแม่นน้องแดงว่าน้อยก็สามันเรื่องของน้องแดงเอง ใหญ่ก็ใหญ่เรือนหมู่คือว่าแหละ
แม่น